กับสบายดีทุกคน กับมื้อนี้วันที่เท่าใดเนาะวันที่ยี่สิบแปดบ่แดดออกแล้วเด้อพี่น้อง แดดออกได้ประมาณสามวันแล้วเนาะสามมื้อหรือว่าสามวันนั่นแหละทุกคน หลังจากที่ว่าน้ำท่วมทางออกนาแล้วก็เฮาแต่ตกครัวเนาะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง <laughs> ตอนนี้ก็คือเซาแล้วเนาะเพราะว่ามันมันตกแหละตีนเฮาน่ะไปถือกับกระแทกกับก้อนหิน มันก็เลยเฮ็ดให้มันช้ำเลือดก่อน ลัดได้เอาเข็มน่ะไปจิ้มเอาเลือดออกให้เลือดไหลออกแล้วก็เลยทาล้างด้วยแอลกอฮอล์เนาะเอ้ยบ่แม่นแอลกอฮอล์นี่น้ำยาล้างแผลน่ะคือเอิ้นหยังแอลกอฮอล์นั่นแม่นบ่มันก็เลยแบบตอนนี้ก็เซาแล้วทุกคนแต่ยังเจ็บอยู่ <laughs> เซาหยังก็ยังเจ็บ ยังบ่ทันได้เซาคักหั้นแหละไปออกนาบ่ทุกคน ทั้งออกนาทั้งเหลียวหาเห็ดนำเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเห็ดละโงกออกเนาะแต่บ่รู้ว่าออกหลายหรือน้อยเอ้อเห็นแล้วเด้นี่บ่เนาะเห็นไว้เมื่อวานนี้แหมทุกคนเพราะว่ายามนี้น่ะฝนตกเนาะทุกคนฝนตกมาแล้ว อาหารการกินก็สิตามมาทีหลัง อันดับหนึ่งก็คือเห็ดอันดับสองคือหน่อไม้เนาะทุกคน เพราะว่าถ้าดินมันชุ่มชื้นแล้วเห็ดมันสิออกหน่อไม้ก็สิออกบ่อยากสิเว้าหยังหลาย ออกนาเก็บเห็ดไปนำเมื่อวานนี้บ่ได้เห็นจักดอกเลยว้าวได้เห็ดแล้วเสาแปยังบ่ทันเอาเสาแปยังบ่ทันได้ออกมาลัดลักออกมาก่อน <laughs> คือสิอยากหายอยู่ออกมาก่อนน้องเพราะว่าปกติต้องย่างนำหลังกัน แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าวออกมาก่อนเฮาออกมาก่อนเราก็เก็บเห็ดก่อนเพิ่นเด้เพิ่นก็เลยอยากหายแล้วบัดนี้แม่นบ่วะ <laughs> หยอกซื่อๆเด้อทุกคนเห็ดละโงกมันก็ออกบ่ได้หลายปานใดดอกออกแต่บ่อนมันเคยออกเด้นี่ตัดตีนมันออกเนาะใส่กระตาไปเลยอืมพกไว้เด้เราเห็นไว้แต่ว่าเราไปเลี้ยงงัวกับอีแม่เราเห็นไว้เราก็เลยว่าออกนาแล้วสิพาทุกคนมาเบิ่งเห็ดละโงกแล้วก็ย่างออกนาเลยอืมใช่นี่นี่ไข่ยังน้อยอยู่ยังมีอยู่เด้อนี่แต่คือสิบ่ใหญ่ดอกอู้ยังยังจักสิใหญ่หรือบ่ใหญ่บ่แน่ใจเด้ได้เห็ดแล้วโอ้อันนี้ก็ไข่มันนี่แต่ว่าเห็ดนี่เห็ดพวกนี้เนี่ยเอาละเราตอกมันละลัดย้านมันบ่ใหญ่เอ๊ะเทิงๆเทิงๆเทิงๆนี่นี่นี่อันนี้บ่ได้เห็นไว้แต่อันนี้นะว้าว ว้าวทุกคนอืม <laughs> งาม งามอีหลีว้าวเห็ดละโงกอื้อหือคือแบบเห็ดละโงกมันแนมไกลก็เห็นเด้มันดอกใหญ่แล้วก็สีขาวเด้ดอกน้อยก็มีเอ้าออกเฮียงกันเฉยเนาะอ้านี่เบิดแล้วบ่บัดนี้ ได้พอปนแล้วทุกคนเก็บแล้วแล้วได้ส่ำนี้เนาะออกบ่หลายออกแต่บ่อนเดียวนี่แหละแล้วก็มาพ้อหมาตัวนี้มาได้ไสมาได้ไสบ่แหลมมาได้ไสนี่ยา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 เก็บเห็ดอยู่ดีๆจักมันแล่นมาแต่ไสทุกคนบ่ออกหน้าปะบัดนี้ได้ละโงกแล้วจักมันอีแม่กับอีพ่อแล้วอยู่นาหรือบ่เฮาสิพาพี่น้องออกนาเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิออกไปเฮ็ดหยังนะเดี๋ยวท่าเบิ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราสิย่างออกนาก่อนฝนบ่มีเนาะแดดออกเลยเสื้อผ้าก็ตอนนี้ก็แห้งเบิดแล้วเนาะแบบดินก็แห้งเบิดแล้วค่อนข้างว่าโอเคเนาะทางก็บ่เปื้อนเนาะแต่งัวเฮานี่แหละแถวป่านี่ว่าแม่นเสียงผีหลอกแฮ่งย่างออกนาผู้เดียวอยู่นี่ <laughs> เริ่มสิระแวงแนวบ่เป็นแนวแล้วอีแม่กับอีพ่อเราผูกไว้แถวป่านี่ยามแลงมันก็จึงได้ปล่อยมาบ้านมาเลี้ยงเลี้ยงแล้วแล้วแล้วก็ไล่มาผูกคือแบบเอาแล้วคือผูกตามทางมันของได้นี่เดี๋ยวปลดงัวกันแป๊บหนึ่งนะทุกคนกาเฮาน่ะสรุปแล้วมันบ่ได้เป็นน้ำขี้หมูเนาะมันเป็นน้ำกาน้อยที่ว่าฝนตกเอ้ยฝนบ่ตกแล้วมันตายแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้บ่ของนา <coughs> นาพ่อน้องกรนะทุกคนที่ไปลกเอากาเฮามาดำนะมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะสรุปแล้วมันเป็นน้ำกาบ่ได้เป็นน้ำฝุ่นเนาะเพราะว่ากามันเป็นข้าวตายคืนเพราะว่าช่วงนั้นเป็นแบบฝนบ่ตกแล้วกามันตายมันแดงแหละมันก็ฟื้นเฮาไปลกมาดำโลดเพราะว่าฝนตกได้ใส่ได้สามมื้อเฮาก็ลกมาดำเลยมันก็เลยเป็นแบบนี้เด้ก็พ่อน้องกรก็เป็นคือกันเอาง่ายๆคือแบบมันเฮาก็ฟื้นน่ะเฮาก็ปลงเนาะออกมาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่าเราได้รับข่าวนะทุกคนเกิดหยังขึ้นมื้อนี้ได้ดำนาอีกเป็นรอบที่สองเนาะทุกคนอีแม่ชวนดำนา <gasps> พักไปประมาณได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่จักอาทิตย์ปลายบ่จักลัดจื้อบ่ได้เนาะบ่ได้จื้อเด้แต่ว่าตอนนี้นะเราชวนดำอีกแล้วว่าเดี๋ยวเราออกไปเบิ่งนะพี่น้องเป็นหยังเราคือชวนดำนาอีกเพราะว่าคืออย่างอัปเดตไปก็เขาตายอย่างสารพัดสารพัดคือหลายอย่างเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้บ่ฮู้สาเหตุหยังเราคือชวนดำนาอีกแต่ก็ <laughs> เมื่อยอีกรอบที่สองแล้วทุกคนคันเราพักแล้วเรามาดำอีกนะมันเป็นหยังที่แบบแต่ว่าคันเราดำไปเรื่อยๆนะดีนะทุกคนแล้วก็แล้วเทื่อเดียวเลยออกนาเกลียดถนนทุกสายที่พาฉันไกลห่างเธอเกลียดทุกครั้งที่เจอกับความเดียวดายเกลียดอ้อมแขนที่ไม่มีเราเกลียดไอ้คำว่าเหงาจะตายไม่ชอบเลยที่ข้างข้างกายฉันไม่มีเธอ เกลียดความคิดถึงที่สุดพุ่นน่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งทางที่เราออกนามื้อนั้นเราข้ามบ่ได้เนาะทุกคน เดี๋ยว บอกก็ได้อัปเดตไปแล้วเนาะ นี่คือหนทางที่แห้งแล้ว อันนี้เป็นมื้อที่เท่าใด ที่สี่แล้วบ่จักที่สามที่สี่แล้วเด้น้ำมันสิ อันสู่โพนปวกสู่หยังไปเนาะมันก็สิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแถวนั้นมันนี่เปื้อนเบิดนี่ มักขี้หินน่ะกองอีหลีแล้วเฉพาะมื้อนั้นล่ะขามมันจะบ่เลิก พี่น้องบอกว่าเซาแปคือบ่ย่างเอ้าแล้วย้านเปียกทุกคนเด้นะบ่อนต้นไม้ที่เซาแปขึ้น มันสิเป็นเอ็นเอขึ้นออกมา นั่นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เต้นขวมเต้นขวมเต้นขวม บ่เต้นดอกโดดอันนี้ก็ได้ อึบอึบอึบ นี่แหละโซแปขามมื้อนั้นนะ กระโดดมาแล้วนี่เนาะมันก็บ่ได้ไกลปานใดแต่ว่ามันเลิกได้ในนี่นะ ตกลงไปนี่ก็น้ำหมุนเข้าต้นไม้แล้วเติบแล้วบ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามันเลิกอยู่เดะ พี่น้องบอกว่าคือบ่เฮ็ดขัวก็แม่นเนาะทุกคนบ่ได้เฮ็ดขัว เพราะว่าช่วงยาม หน้า แล้งอีแม่จ้างเขามา อันตัดไม้เฮ็ดขัว แต่ว่า เขาเจ้าบ่ได้มาเลยเนาะแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเลย ก็เลยจำเป็นต้อง ผจญภัยโดยการปีนต้นไม้ข้ามขัว ลมแรงอีหลีเดะ อันนี้เป็นกาหางทุกคน อันนี้กาเฒ่าแล้วนี่ ลกบ่ได้ โอ้เฒ่าแล้ว เออหมาตัวนี้นะหมาเขานี่ ว่าดำหลายคนเลย สองสี่ หก
ไปยังถามเขาบ่
ฮะ
ไปหาสามเขาบ่
เออมาสามเขา
เก้าดำที่กินดำห้าง
คือดำห่างมันมันจะงามบ่
กาบ่ร้ายกาบ่ร้าย
เออ กะชิมเจ้าลงมาพุ่นเบิดแล้วบ่
เออเบิดแล้ว แล้วเบิดคุณให้อยู่คุณนะ
ดำดำหลายคนอันนี้มันก็บ่เมื่อยดอกเนาะ
นั่นแหละจังว่าเว้ากันคือพี่นาเห็นหน้าสมัคคีว่ะ เออ เกี่ยวเกี่ยวไฟเอามันว่ะ
เกี่ยวเกี่ยวไผเอามัน ไปลกกะเฮา เพราะว่าอันน่ะ เหตุผลที่เราสิดำนาอีกรอบหนึ่งก็คือ อันน่ะสาวพรวานนี้เรามาลกเอากาเนาะทุกคนกาในตะกร้านะลกเอา มันก็เลยแบบว่าให้นามันก็เลยโล่งบัดนี้นะเพราะว่าที่บ่ได้ดำก็คือเอากาไว้เนาะเพราะว่าบางคนที่เขาเจ้านาบ่พอกาให้เขาเจ้ามาเอานะให้เขาเจ้ามาลกเอาบัดทีนี้ก็วานนี้สาวพรกับแม่มาลกเอามื้อนี้เราก็เลยแบบสิดำเนาะทุกคนให้นาเรามันโล่งแล้วอยู่ในไร่นี่ อีแม่ก็อีพ่อว่าให้ลกข้าวเจ้าดำเนาะข้าวเจ้ามะลิ นี่แหละทุกคนเหตุผลที่เราได้ดำนาอีกรอบที่สองเนาะทุกคนเพราะว่า บางคนเขาก็กะเขาน่ะมันตายของหลัดอีกนะตายแบบตายตายหลายนะแล้วก็มันหยาขึ้นเพราะมันนี่นะกะมันก็เลยบ่หลายนะเขาก็เลยบ่พอนาเขาเขาก็เลยแบบเออมาเพาะกะไว้เขาก็เลยแบบมาลกเอาที่ลกเอาแล้วเขาก็ไปดำมันหลายหลายอยู่ดอกปลูกกะบ่พอนาปลูกกะเรือนาก็หลายนะทุกคนเพื่อนเราก็เฮ็ดนาบ่ได้เบิดเนาะเฮ็ดนาแปดทุ่งเอ้ยแปดไร่บ่ได้ดำดำสองนี้แต่ว่ากะมันสิลกยากเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกะที่แบบว่าเฒ่าแล้วเนาะเขาจะเอามะลิทั้งอ่อนทั้งนิ่มเขาจะเอามะลิเนาะทุกคนบ้านหลัดอ่ะเขาจะเอามะลินะบ่บ่ได้ใส่หลายได้ใส่แบบประมาณสองไร่บ่เกินสองสามไร่นี่แหละแล้วแต่บางคนแต่ว่าหน้าเราส่วนหลายประมาณสองสามไร่ใส่แบบพอได้หุงซื่อๆนอกนั้นก็คือข้าวเหนียวเบิดเลยเพราะว่าเรากินข้าวเหนียวหลายกว่าข้าวเจ้าข้าวเจ้ากินแต่ยามแบบเราอยากกินเราจั่งหุงแต่ว่าลูกฮวกหลายแรงนี่มันเป็นกบนั่นนี่ๆเบิ่งขอเข้ากล้องแหน่เบิ่งเบิ่งโอ้ยซื้อซื้อโตคือค่าโตแพงแต่ว่าใส่แปนไปไสล่ะใช่เออดีนี่ทุกคนอุ้ยมันบังหัวเขาจักหน่อยก็งอกกบคันงอกแล้วมันสิงอกอีกกบนี่กบน้อยแต่ว่าลูกฮวกนี่วู้เขาสอนนะพี่น้องได้หลายขนาดนี่สิให้เบิ่งนี่ลูกฮวกเอาแล้วมันคือบังหัวเขาเด้นี่นี่หลายหลายเด่นตัวบักใหญ่นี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 ่หลายแฮงยามนี้เฉพาะกบมันจังแพร่เจ้าแปรบอกว่ากบมันสิไข่ยามนี้เพราะว่าคนสิสอนเอาบ่ได้มันคาไร่นาเขาแล้วนี่อ้าลูกฮวกมันโตใหญ่นี่นะกบน้อยแล้วแล้วทุกคนโลกาได้จักมัดแม่แม่ฮะได้สี่สิบมัดเนาะทุกคนโลกประมาณสองชั่วโมงสี่สิบมัดยากยากเขาเขาเจ้ามันอ่อนแล้วก็มีแต่หญ้าเนาะทุกคนกะมันเฒ่าแล้วแต่ว่าลกไวอยู่เวิ้งจักหน่อยนึงก็บ่เมื่อยปานใดเนาะเนี่ยพี่น้องดำนาปีนี้นะเชื้อโรคหลายเนาะยามนี้เราสิให้เบิ่งเฮาก็เซามือลัดนะมันสิเป็นแบบเป็นคืองูนี่มันสิเป็นหนามใสๆลัดเอาเข็มจิ้มบ่แม่นเข็มเอาไม้จิ้มแล้วก็เอาล้างอู้เฮาก็เซานี่นะเอาน้ำน้ำแอลกอฮอล์ล้างตอนแรกคันเด้ซูนหยังก็คันซูนหยังคันบ่เซาคันบ่เอาน้ำมันออกอันนี้ก็เป็นเนาะตอนแรกมันเป็นบาดแล้วไปเก็บเห็ดปวกแล้วมันเป็นบาดแล้วมันก็พอมันเป็นบาดแล้วก็คันคันแล้วก็เป็นตุ่มตุ่มเป็นพองน้ำใสๆเป็นมาเลยพอแล้วแม่พอแล้วแม่สองไห้พอให้เทิงเนาะเมื่ออีแม่แล้ว
กินยัง ธิดา
เอิ้นแน่ปะไปกินปะไปกิน ปุ๊บแล้ว อ้าวสิมากินน้ำคือเบิดไวแท้
แม่นางนี้ เปิดเป็นงานในบ่ได้มี
โอ้เจ็บตีนเด้ตอนแรกบ่ได้เจ็บทุกคนบัดโลกาลุกขึ้นมาเจ็บตีนบัดนี้นะปาดกาคือหมัดใหญ่กาเถาดิเนาะ
สามมือแล้ว
สามมือเลย กาบังวะ
ตัวเอาสีดำเพียง
กาบัง
เพียง
บ่แม่นกาเขาโอ้ยเบิดเลยเจียวนะ บ่ห่วงดอกมักสีดานะ
บอกเขากินแล้วแต่เมื่อวานนี่
บ่ห่วงดอกมักสีดานะคะแนนอย่าไปลักเก็บไว้เฮ็ดปวก
ว้าย
เอ้ามื้อนั้นเฮาเก็บเฮ็ดปวกแล้วย่างไปยังบ่ปากนะเฮาบ่ปากอย่าลักเก็บเฮ็ดปวก บ่หยอกซื่อ เก็บลำเก่าเขา
เพิ่นให้ปวก ย่างไปบอกเก็บเอาบ่ได้เอาเองดอก
หยอกหยอกซื่อ ยังบ่ได้ขึ้นอยู่ตินะ
นี่แหละแล้วครับแล้วให้น้ำวันกับบ่พาคือ
ปาดเก่งเลยหัวหน้าทีมงานนี่
วันนี้ มาเที่ยงมาเที่ยงทำซอยนี่แล้วกูเฮ็ดกูเฮ็ดจนข้ามตับ
ซ้ำนี่นะบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
กินข้าวแล้วก็มาที่วาน
เออ
มาหอดเที่ยงพอดี ลงไทย
ดำไวเนาะ
จนข้ามกูเฮ็ด เวลาเจ็ดให้
ได้ไปกินอยู่อัน อันในเที่ยงก็ได้เขานะ อันมีบ่อนนั่ง ไปกินอยู่พุ่นบ่ เออแม่นยังดอกที่อื่นว่าไปกินอยู่เที่ยงก็ได้เพราะสิได้กินนำ
ไปแล้ว
คือเสียงดังฟังสัตว์
ไปแล้วจังไหนมา
ปาดกานะยังดำแล้วให้นี่แหละจะคืน จักโมงอะทุกคน
หน้าสดได้หน้าเฮาคนแค่นั้นแหละแปดคนแล้วพอแห้ง
เออเจ็ดโมงเช้า
คือว่าหน้า
สิบเอ็ดโมงเช้าฮะ
คือว่าหน้าต่อกันจังสิทามันแข็ง
บ่ได้แข่งบ่ได้ดอกนาเขานะ
ขึ้นมาหน้านั้นลดกา มันลมกันดอก
กำลังว่าสิเสื้อนไปกินอยู่เที่ยงพอได้กินแกงหน่อไม้นำ เสียแผนเบิด เออเสียแผนเบิดได้เฮ็ดที่ว่าสิชวนไปกินอยู่เที่ยงว่าว่าโอ๊ยไปกินบ่อนใหม่ว่ะ
แน่ที่ย่างย่างตกก็ไปพุ้น
บ่บ่บ่มันมันไกลเด้ตอนเที่ยงเฮาให้ใครแน่บ่ได้หน้าได้ตาแน่ จุเฮาจุเฮาเนี่ยขึ้นไว้ได้ห้องกะมาน้ำลังแล้วก็ขึ้นละ ให้นี่คือบ่มีน้ำซะ
ป้าไปซ้ายังน่าให้เดียรู้ไหมน่ะ
สามสาม
สามบ่
บ่ซุมเจ้าดำแล้วก็ลงไปดำให้ของเฮาก็ได้
เออได้ได้
ทั้งเทิงบุตี้เนาะ
ยังของยังคุณเด้
จังจังให้ค่ะ
สิบห้า
มาเทศหน้าลายปีนี้ก็สิได้เขาลายเนาะ จังมันจักทงแล้ว
ไว้อยู่ดอกดำตัวนี้แล้วยังบ่แล้วได้มี
อยู่บ้านอีก
แล้ว
ว้าจิมหาใหม่จิมหาให้สามมือแล้ว
สิบห้าให้
เฮ็ดหน้าจักทงอ่ะ
ที่ให้อยู่บ้านโศก
วันศุกร์สิบสี่
เฮ็ดลายวันนี้เขาไปไว้ใส่
ว้ายไปอึดตีหมองไหวหกชีเข้าหู
หกสี่เข้ามืออึดเนาะ
ไว้ยังโคกซีบอกกันวางสั่นจังซี่อันในฐานะที่ว่าเป็นลูกบ้านก็เอาเขาไปไว้ในเพื่อนพ่อบ้านก็ได้ <laughs> หยอกกี่ซื่อเด้อทุกคนป้าเมื่อแล้วป้าเดี๋ยวชุมเจ้าสิบ่ได้ดำนา ทุกคนเราเห็นเขียดตัวไงมันตัวน้ำย่ำนี่ก็เขียดมันลงน้ำเดี๋ยวนี้นี่นี่นี่ อุ้ยเจ้าเลยเฉย <laughs> ตัวไงเนี่ยไข่เลยนี่ เขียดตัวแม่เนาะโอ้ยเห็นไข่มันในท้องนี่ป้าติ สแกนได้เสยเนาะทุกคนไข่มันเต็มท้อง ยามนี่เขียดมันไข่กับกบมันไข่แล้วก็มันหูสแปลว่ามันโดดลงน้ำต้วม ไปลูก เด็กเวลาเขาจับสัตว์นะเนี่ยกำลังสิย่องว่าจับแล้วมันหู ไปจ่อยสมัยเอาไปไปไปพุ่นไปใหม่แล้วนี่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  จับใหม่อีก <laughs> เวลามันหูแล้วก็ไล่กูยามหน้านั้นตะกี้นั้นขึ้นมาแต่ดำหน้าแล้วไปงมเอากบเขียดแถวไหนาน่ะมาป่นกินบ่มีแนวกินเด้อซุมื้อนี้ก็คือกันแหละบ่มีแนวกินคือกันแต่ว่ายังบ่ได้เอามันบ่หลาย <laughs> เอาโลกาขึ้นแล้วทุกคนแต่ว่าอีพ่อยังบ่ทันละขึ้นแล้วสามเขาสามบ่อนที่มันตายเด้แต่ว่าตายก็สิหลายเติบอยู่เนาะ ว้าลัดบ่ได้สะออนหยังทุกคนสะออนลูกฮวกกบหลายแฮงแล้วก็ตัวบักใหญ่บักใหญ่ คันแม่นมาสอนอีแม่ว่าอีพ่อเราเว้าว่าเขาไปสอนน่ะได้จนครึ่งกระตาใหญ่แหน่ไปแล้ว ไปจั่งใดเจ้านาย เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ขวดคันแทนาน่ะ นอนสบาย มาเด้อทุกคน เที่ยงเลยขึ้นแต่โลกาเลยได้กินข้าว อืม
ผักกระเฉดก็เอาขึ้นไปต้มมาใหม่
แกงเห็ดละโงกเฮา ตำข้าวปุ้นกับบักหุ่งแล้วก็ต้มปลาอันนี้สิเป็นต้มปลาแบบต้มยำ เพราะว่าถ้าต้มซื่อๆแล้วมันสิคาวเราก็เลยแบบเฮ็ดแบบต้มยำซิมันก็แปลต้มยำ
มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยง
ต้มยำทำแกงข้าวปุ้น
มาเนาะ
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
บรรยากาศสิเงียบๆมาทุกคน
ที่ยันอยากเลย
สิยันยานโควิด <laughs> แม่ยันโควิด มันติดไก่โพดเนาะแม่เนาะติดในตลาดแถวอันแถวบ้านแถวตลาดนี่บ่ไป
อืม
แม่นบ้านในตลาดเลย
อืม
คือมุมมันเนาะ
แต่ว่าสิ่งที่ย้านที่สุดก็คือความคิดเนาะทุกคนคิดหลายก็ย้านเด้จนบ่กินข้าวพู้นละ
มันบ่อยากไปนอนเฉย
ไปนอนเฉยอยู่ พี่น้องฝั่งไทยก็
ปกติมันสิหิว
ตอนนี้ก็ อยู่ทางฝั่งไทยแฮ่งระบาดหลายเนาะ ดูแลตัวเองนะเด้อทุกคน มันคือแดดร้อนแต่ว่าเป็นร้อนแล้วก็ได้ ยามมื้อแลงก็ลกอีกบ่แม่
โอ้ยยำสองสาวว่าทำมาเอา
ฮะ
ก็ลำสองสาวกันโลก
บ่ลกบ่ อืมตำบักหุ่งกันนะ
ทางนั้นพอแล้วสี่สิบโล
อืม สม จัง จัง อืมต้มยำแซ่บ
อืม
เอาใบกะเพราอันนี่น่ะมาใส่ให้แซ่บกว่าเจ้า ใบกะเพราเนี่ยพอ ฮะ เอาลองอย่าเจ้าบ่กินเราก็เลยบ่ใส่โอ้เสียดายก็ใส่ อืม
อยู่กับเขาโคกับโควิด เราจะเอาบักมาตักโลเลย
ผู้ใดไปดูเอาไปกักโตบ่ทุกคนแพงกันดีเนี่ยแพงกันดีๆสามตัวนี่นะบักกระป๋อมกาขี้โกะยังอีแม่น่ะซื้อให้เพิ่นมันอยู่นำกันนะมันเลียให้กันอยู่ตัวหนึ่งกะคันแม่นคนก็รอดจากโควิดเนาะตัวหนึ่งกะยังป่วยอยู่ตัวสีขาวเนี่ยแต่ตัวกลางน่ะบ่เป็นหยังมีแต่งัวน้อยขี้ดื้อไปลงโลกาทุกคนกาที่เราบ่ได้ลกเอานะเขาก็ยามมื้อแลงมาก็มีคนมาลกเอาอีกเด้นาใกล้ๆกันนี่แหละที่ที่เราถ่ายมื้อเช้านี่นะกาเขาบ่พอแล้วเขามาลกเอาใครก็ให้งัวแล้วก็ลกถิ้มเนาะทุกคนใครก็ให้งัวกินแล้วก็ลกถิ้มเนาะก็จะเอามาลกเอาแบบว่ากะยามนี้มันสิเบิดแล้วผู้ใดก็ดำแล้วเบิดแล้วลกแป๊บเดียวก็ได้บักหลายเนาะหลายคนน่ะแม่นบ่ว่าข้าวเตี้ยแดงนี่จักจักว่าข้าวเจ้าวะจักฮะ
พระเจ้าบ่เป็นนั่นนี่
ข้าวเจ้าเป็นแนวนี้บ่
พระเจ้าบ่ตัวลกอยู่
เออข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเตี้ยแดงเฮาตัวเจ้าซื่อๆเจ้าเก่งกว่าเฮาเฮาตัวบ่ได้ดอกเอาจักมัดฮะเอาเบิดตานี่บ่อีพ่อเราอะคันลกคันลกเอาเบิดตาเราอะให้ดำให้ดำให้ตาหนึ่งเราอะ <laughs> ดำบ่อยคันดำ <laughs> จักเว้าหยอกหรือเว้าอีหลีมีแต่ดำอย่างเดียว
คือกระต่ายสิไปใส่
ฮะสิไปหาเห็ด
คือกระต่ายสิไปใส่ เฮ็ดอิหยัง
เต้น่ะเห็ดตะกายโหถือตะกาบถือกระตาไปลกกา
อู้ย
เบิดละแกงหน่อไม้น่ะ
แล้ว
เบิดละผู้หนึ่งว่ายังเต็มหม้อผู้หนึ่งว่าเบิดแล้วจักสิเชื่อไผกาน่ะงามดีนะห้องน้าให้ตัวนี้น่ะเขาว่าเขาว่าสิลกเราบ่ให้ลกเอาเราบ่อยากใส่ข้าวเตี้ยแดงบ่อยากได้แนวมันนะอยากได้ข้าวเตี้ยมุมพู้
เพราะว่า
จุมเจ้าผัดย่างไปเบิ่งหยังก็คือเห็นย่างมาเฮาก็เรียกว่าคนมาแต่อันรับดำนารับจ้างนะมันหลายคนแฮง
เอ็นลกอยู่พุ่นลกอยู่พุ่นแล้วแล้วคือพ่อว่าอันว่าที่ตัวอยากดำตามันแล้วก็เลยกลับมา
เออแล้วมันลกบ่ได้บ่ เออ
ทำมันกันมาคัน
อีพ่อแม่กำลังเอางัวมากินเลยคันงัวกินได้เรียบร้อยมันกำลังป่งเดียว
กลับมา
อืมลมแฮงอะเดียวหน้าก็สิบ่โทรมแล้วก็บ่เมื่อยปานใดทุกคนเพราะว่าเราบ่ได้ดำหลายเนาะดำประมาณสองไร่นะทุกคนสองไร่ก็บ่แน่ใจว่าสิดำเบิดหรือบ่มันยังมีกาอยู่บางทีอีแม่อาจสิจ่งไว้เนาะทางหลังน่ะเสียงสนั่นอยู่เขาเจ้าลกกาเนาะที่ว่าเขามาเอากาเรานะทุกคนเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งข้าวอีกรอบที่สองเนาะเพราะว่ารอบที่หนึ่งข้าวมันตายเป็นข่าวหยังสิว่าเลวร้ายแต่ว่ารอบที่สองเย้แสดงความยินดีนำสาวรัฐนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าข้าวเรางามแล้วเด้เขียวแล้วนี่แบบมันเขียวแบบมันเขียวต่างหมู่เลยเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งเนาะอันนี้หน้าเขาเนาะหน้าเรานี่เขียวแบบอืมเขียวว่าเป็นตาสะออนเดี๋ยวไปเบิ่งปลาแล้วสอนแล้วหวกได้หลายบ่ป้าแอน ได้หลายบ่ เฮาอยากสอนอยู่เฮาบ่มีแนวสอน ลูกฮวกมีแต่ลูกฮวกมีแต่ตัวส่ำนิ้วมือ ว่าแม่นข้าวสิบ่งาม
แล้วงานนะต้นก็ น้ำโตก็ใหญ่น้ำโตก็น้อย
เฮาโลด สะออนลูกฮวกแฮงแล้วเออบ่ได้หลายปานใดเนาะ
มันจะมา
อืม มันคือตัวดำว่ะ
มันอันทางก่อนไทยเหมือนมาได้
มันคือมีตัวดำว่ะเอาตัวดำๆลูกฮวกหยัง
นี่คือน้ำดำ อืมดำ
บ่แม่นลูกฮวกกันคาก <laughs> ตกใจว่าจะเอาเบิ่นเอาเกิบใส่เนาะ
น้ำดำมันก็ดำแล้ว
บัดกินจั่งล้างมันสะอาดก็ได้ แต่เบิ่งดู
บ่ได้บ่ได้นี่
พุ่นไปอั่นอยู่ในหั้นน่ะแยงสอนน่ะ
ฮะ ใช่
เฮาเห็นมันแล่นลงตามคลองน้ำหลายหลาย
อืมหลายให้แน่มันฆ่าก่อนไทย
ตัวใหญ่ มื้อนั้นอั่นอีพ่อว่าเออแอนเลาสอนได้เป็นหลายว่ะ
เอ๊ะ
คือบ่สอนเลาซะ
สวนแยงนะ
เอ๊ะบ่ได้สอนนำ
มีให้สวนนั้น
เมียเดะเลาอยากสอนอยู่
เฮ้
อยากกินอยู่คันลูกฮวก
นะ
เด้นะแต่ว่ายังบ่ทันละ
จะมาสอน
บ่ได้หลายปานใดเพิ่นไปใส่ขี้เนาะหนักตัวใหญ่ดีลูกฮวกก็ใหญ่กว่ายามนาอีก
เอ๊ะ เอ๊ะง่ายนี่
ใหญ่กว่ายามฝนตกใหม่เด้พุ่นไปเอา ตัวนี้บ่มันน้ำบ่แห้งตินี่
มันสอนบ่ได้มันฆ่าก่อนสิไทยมันบ่คือเฮาอัน แต่กันไทยหัว
หั้นแล้วมันจั่งบ่ดับนะมันมันก็เลือกไข่ยามนี้ล่ะกบนะแค่ว่าเราสอนได้เบิดมันก็บ่มีเนาะแฟนเนาะ นี่มันสิอยู่ตามไร่นานี่น้ำหลายๆนะนี่เด้นี่เขียดน้อย แต่เราก็ใส่เบ็ดเอามันอีกบ่ ข้าวเฮางามข้าวเฮางามทุกคน ดีใจ ดีใจแฮะ ลกยาก ว้าติ โอ้อันเป็นข้าวหน้าหวานนะทุกคน ตัวสีเหลืองๆนะข้าวหวานก่อนก็เลยแบบเป็นสีเหลืองหน้าเฮาคือกันตัวเฮาดำก่อนยังออกสีเหลืองแล้วนะกลับเมื่อแล้วทุกคนทั้งหลุมก็ยังสีเขียวตามหลังกันเขามันเป็นเขาน้อยเนาะมันฟื้นโตที่หลังเลยนี่นะมื้อแรกลัดตกใจจนหน้าซีดเลยว่าสิได้ดำนาอีกหอบที่สองเนาะแต่ก็ได้ดำคือเก่าเนาะพี่น้องหอบที่สองแต่ว่าบ่ได้แม่นดำให้เก่าแต่ว่าดำให้ตากะที่เฮาบ่ได้ดำตอนแรกคิดว่า อ่าเอาไว้ก่อนเผื่อมีคนอยากมาลกเอาหั้นนะ เพราะว่าเฮาลกถิ่มก็เสียดายเฮาเอางัวกินก็เสียดายเนาะคิดว่าต้องมีคนอยากได้กะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ขอไว้แต่ว่าบางคนก็ขอไว้ก็บ่ได้มาเอาบางคนก็มาเอาเนาะแต่ว่า ก็มีคนมาเอาหลายอยู่ งามงามงามแต่ว่าขอให้ได้หลายเนาะทุกคน <laughs> เฮ็ดนาบ่หลายย้านข้าวบ่พอกินนี่แม่เราว่าที่เหลือนั่นคือใส่ข้าวเจ้าเนาะเพราะข้าวเจ้าจั่งสิได้พอหุงแบบเวลาถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกินแบบอ่าอาหารไทยเนาะทุกคนจั่งสิได้กินเนาะตอนนี้เซาแปก็เมื่อแล้วเราก็สิเมื่อคือกันเนาะทุกคนเมื่อตัดต่อวิดีโอเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แล้วก็สิขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเรา ลัดกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยอ่าไข้เจ็บโควิดนั่นแหละเนาะทุกคนขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย